สวัสดีครับพบผมน็อตชอนนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเกม PUBG นะครับกับsnap 845 นะครับว่าถ้าเราปรับสุดที่มันจะปรับได้เนี่ย แล้วก็ ผมเปิดรับระยะด้วยนะเงาผมก็เปิด ปรับสุดหมดเลยเนี่ย แล้วเราเอาไปเล่นเนี่ย แล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ย 845 จะยังไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งโหมดกัน เป็นด่านไหนเป็นด่านเบต้าแล้วกันครับ ด่านใหม่นะ คนเดียวพอ โอเคไป มาดูกันนะครับว่ามันจะเล่นไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ 845 นะครับ CPU ประมาณปี 2018 เนาะ ว่ายังจะเล่น PUBG ไหวหรือเปล่านะครับ ในการปรับสุดของมันเลยเนี่ย แล้วเราค้นหาสักครู่นะครับผม โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วนะครับ โอ้โห ภาพทำไมสี <laughs> ทำไมตัวผมมันขาวเรืองแสงอย่างนี้ ซีดเลย ตัวผมนี่ซีดเป็นผักเลยนะครับผม ภาพที่ผมเปิด realistic ไว้นะ โอเคครับผม ไม่รู้ว่ามือผมบังไมค์หรือเปล่านะครับ ผมขอ test ก่อนแล้วกันนะ อัดตอนเล่นเนี่ยมัน ยังตอนนี้ยังรู้สึกว่าลื่นอยู่นะครับ แต่ตอนเล่นจริงเนี่ย แล้วก็ไปดูคลิปเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะลื่นแบบนี้หรือเปล่านะ
Love you.
โอเค ผมจะลงช่วงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบแล้วก็ไม่ตายไวจนเกินไปนะ สังเกตตอนโดดร่มโดดอะไรนะครับผม เมฆหมอกมาครบเหมือนเดิมนะครับผม อัดไปเล่นไปผมก็ยังว่ามันลื่นๆอยู่นะฮะ อันนี้ผมใช้แอป Mobizen นะ การเก็บปืนเก็บอะไรก็ทำได้ปกตินะครับ การยิงปืนต่างๆก็ปกตินะครับผม ก็รู้สึกว่าลื่น ค่อนข้างลื่นเลยนะครับผมก็จัดว่าลื่นนะ <laughs> frame rate นะผมว่า ก็น่าจะเกือบ60เลย น่าจะเกาะ60แล้วครับ เฟรม การหันซ้ายหันขวาเร็วๆนะครับ การใช้ gyroscope อันนี้ผมเปิด gyro ด้วยนะ ไม่มีหน่วงนะครับ 845 ผมว่ายังทำได้ดีอยู่เลยนะครับผม ในปี 2020 เนี่ยนะ จะหมดแล้ว จะหมดปีแล้วนะ <laughs> จะหมดปีแล้ว 2020 845 ก็ยังเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผม ดีต่อใจสำหรับเกมเมอร์สายประหยัดอย่างผมมากครับผม ครับผมได้ยินเสียงคนมาแล้ว ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน อันนี้บอทนะครับผม ฮะ การยิงการอะไรก็ไม่มี frame rate ตกแต่อย่างใดนะฮะ ลื่นปกติเลย แต่ว่าเราต้องไปดูเนื้อไฟล์ ในการอัดอีกทีหนึ่งว่ามันอัดได้ประมาณไหนครับ คือตอนเล่นเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันหน่วงเลยนะฮะ โอเคครับ เราไปตามเสียงเรียกร้องกันดีกว่า เดี๋ยวคลิปเรามันจะนานเกินไปนะฮะ ขณะวิ่งขณะอะไร detail ก็ยังมาครบปกตินะครับผม ครับ เราจะตามเขาไปนะครับผม เราจะซุ่มตามเขาไป ไม่รู้เขาเห็นหรือเปล่านะฮะ แสดงว่าเขาเห็นนะฮะ เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม ก็เล่นได้เลื่อนๆนะ PUBG นะฮะ ผมว่า 845 ก็ยังเอาอยู่อยู่นะฮะ เราดูเขาเล่นกันบ้างครับ เพราะผมเล่นค่อนข้างกากพอสมควรฮะ ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นแต่อย่างใดนะฮะ เล่นลื่นในปกตินะครับผม ขนาดปรับภาพแบบ HDR นะครับ สูงสุดแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็จบกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมมาทดสอบให้ดูเล่นๆขำๆเฉยๆครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อันนี้ลงเล่นๆนะ